แหละ จังว่าเวลา คนสิทำลายทำลายซึ่งกันและกันก็อาศัยความเชื่อ แต่ละ ท้องถิ่นบัดนี้ ความเชื่อแต่ละท้องถิ่น ที่นำเข้ามา เป็น เป็นเครื่องมือ มีบทบาทในการทำลายทำลายผู้อื่นได้ดีที่สุดคือความเชื่อ อย่างเช่นคนภาคอีสานหรือ ว่าแต่ว่าภาคอีสานล่ะมันมีมาตรการไหนๆแล้วล่ะแต่ที่ว่าว่าเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำเกี่ยวกับเรื่อง องค์การแช่งน้ำ พิธีการสาปแช่งพิธีการ กล่าวตู่ใส่ร้ายและ ไสยศาสตร์มนต์ดำต่างๆที่ถูกนำมาใช้ นำมาใส่ในการ ทำลายและทำลาย บุคคลผู้อื่นให้ให้เสียหายชื่อเสียง เมื่อ บุคคลที่ต้องการทำลายทำลายผู้อื่นนั้น ได้ประกาศ ว่าคนนั้น เอ่อเป็นผีเป็นปอบเป็น มีไสยศาสตร์มนต์ดำระวังเด้อ ความนั้นความนี้ความเชื่อนี่ สิถูกแพร่กระจายออกไปทำลาย ให้บุคคล ผู้ที่ผู้ที่เขาต้องการทำลายนั้น เสียชื่อเสียง คนเฮานั้น ส่วนมากบ่มักพิสูจน์ แต่ว่าอาศัยการได้ยินได้ฟังเราเชื่อเลยทันที นั่นแหละความเชื่อ ในการทำพิธีต่างๆในการองค์การแช่งน้ำก็สร้างสาปแช่ง หรือไสยศาสตร์มนต์ดำก็ช่าง สิ่งแล้วนี่จะเอาถูกถูกมาใช้เอามาใส่เป็นเครื่องมือได้ดีที่สุด นั่นแหละจังว่าคนทำลายกันก็อาศัยความเชื่อ ปล่อยข่าวร้ายเมื่อข่าวร้ายกระจายออกไปแล้ว เออคนที่ถูก นำสื่อออกไปปล่อยข่าวร้ายเออได้ แล้วคนคนที่ ไปปลุกปั่นข่าว อันเป็นข่าวบ่ดีนี่ เออสิขยัน ขยัน มากๆในการพูดในการไป ในการที่สิเฮ็ดให้ผู้อื่นเสียหาย แม้กระทั่งชีวิตทรัพย์สินและชื่อเสียงของเขาเอง ขยันได้คนพวกนี้ เออขยันไปขยันพูดขยันยกเรื่องต่างๆมาเป็นเหตุมาเป็นผลมาเป็นความยกอ้างเพื่อที่กล่าวตู่ใส่ร้ายให้บุคคลนั้นเสียหาย นั่นแหละจังว่ามันมีอิทธิพลมากๆกับการใช้ชีวิตดำเนินชีวิตของของโลกนี้เลย เออเพราะว่ามันบ่แม่นว่ามันมีแต่เฉพาะประเทศไทยมันมีเฉพาะภาคอีสานก็บ่แม่นมีเบิด นะพวกนี้จึง ตกอยู่ใต้ อิทธิพลแห่งความไม่รู้ นี่แหละจึงว่าว่าความไม่รู้นี่ทำร้ายทำลาย สรรพสัตว์ทั้งหลายให้เกิดความทุกข์ทรมานมากที่สุดเพราะความไม่รู้ ก็ไม่รู้นั่นแหละความเชื่อก็ดี แต่ว่าบ่ยอมพิสูจน์ความจริงฉะนั้น สิ่งที่พิสูจน์ความจริงได้ มี พุทธศาสนธรรมนี่เท่านั้น พุทธรู้ศาสนาหนทางแห่งของผู้รู้ ความจริงคือธรรม หนทางแห่ง การพิสูจน์ความจริงคือจึงเรียกว่าพุทธศาสนธรรม คนบ่ต้องการพิสูจน์อิหยังโดยตนเอง นั่นแหละยังว่าคำตอบ ทุกอย่างมีในพุทธศาสนธรรมหรือพุทธศาสนานี่เอง สำหรับบุคคลที่ ยอมตนเองเข้ามาก็อาศัยความเชื่อเหมือนกัน เชื่ออย่างเชื่อว่าเราต้องพิสูจน์ด้วยตนเองซะก่อนจึงจะเชื่อผู้อื่น แต่คนส่วนมากบ่บ่บ่คอยพิสูจน์อิหยัง เชื่อสืบต่อกันมาตามที่ได้ยินสืบสืบกันมา นี่เป็นจั่งซั้น ทั้งทั้งที่บัดนี้เรื่องไสยศาสตร์มนต์ดำเป็นเรื่องเหลวไหล เป็นเรื่องไร้สาระเป็นเรื่องนำมาข่มขู่เป็นเรื่องมาทำให้ผู้อื่นเสียหายชื่อเสียงชีวิตทรัพย์สินพร้อมและก็บ่อาจสามารถเป็นความจริงที่มาทำลายทำลายผู้ใดได้เลย ทำลายทำลายบ่ได้ เฮาเอาตัวเองเป็นประกันก็ได้เขาพยายามที่ใส่นั่นใส่นี่หมายถึงไสยศาสตร์มนต์ดำ เออบิดใส่บังฟันบ่ใส่หุ่นใส่ห้อยปักธูปเทียนหรือสาปแช่งด้วยโอกาสแช่งน้ำต่างๆสารพัดที่เขาเฮ็ดใส่เฮาแล้วนี่ แต่ว่า ไม่เป็นความจริงเห็นบ่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ คน เชื่อสืบต่อกันมาซื่อๆแต่ว่าผลแห่งการกระทำนั้นบ่เป็น บ่มีและก็บ่สามารถเฮ็ดใส่ไผได้เลย นอกนั้นเป็นโลกอุปทานหมู่ซื่อๆเด้เชื่อกับเชื่อใส่กันเข้าใจบ่ คนที่บอกว่าถูกใส่คนที่ว่าไปใส่หรือ อาจารย์ ไสยศาสตร์เหล่านั้นน่าเชื่อถือจังซี่เป็นการเชื่อสืบต่อกันมา และคนที่อาจเข้าจังหวะกับป่วยมั่งเข้ากับจังหวะกับ อาจจะเป็นโรคไข้มักไหม้เพ้อเจ้อ มั่งหลายอย่างที่เลยเกิดว่าเขาใส่แท้ที่จริงบ่แม่นเลย เด้อ เออ บ่มีบ่มีผล องค์การแช่งน้ำต่างๆที่เขาสาปแช่งทำพิธีสาปแช่ง ให้บุคคลผู้นั้นผู้นี้ชิบหาย ก็เป็นไปบ่ได้เป็นแค่ว่าอุปทานหมู่เป็นความเชื่อที่ผิดๆใส่ไสยศาสตร์มนต์ดำเสกหนังเข้าท่งเข้าท้องใส่หุ่นใส่ห้อยบิดใส่บังฟันมหาลารวย หมู่นี่เป็นไปบ่ได้จักอย่างเลย ฉะนั้นจะให้แนวคิดกับทุกๆคนที่ดำเนินชีวิตนะอย่าไปหลงงมงายกับสิ่งเหล่านั้นทั้งหลายหลายให้คิดแบบนี้เออถ้าว่าเขาใส่มหาละรวยเขาเอิ้นภาษาคาถามากินความคืดอันคนทางโลกเขาว่าเดี๋ยวนี้หรือมีมนต์กับใจหรือมีหยังก็ได้ที่ทำให้ผู้อื่นรักหลงนำทรัพย์สินสมบัติมาให้ถ้ามันมีจริงๆเขาบ่เฮ็ดดอกอันซ้ำซ้ำที่ว่าคนบ้านนอกบ้านนาคือเฮานี่เออเขาบ่ถ้ามันมีจริงๆเขาบ่เฮ็ดเอาที่หลายๆนี่เขาไปเฮ็ดเอานางงามจักรวาลเขาเอาไปใส่พวกที่เป็นลูกเศรษฐีมหาเศรษฐีอยู่เมืองนอกเมืองนามันโง่ปัญญาอ่อนปานนั้นบ่ถ้าผู้มันมีก็ดีแม่นบ่ล่ะแท้ที่จริงแล้วไม่มีเด้อไม่มีสาลิกาลิ้นทองหรือเว้าให้คนรักคนหลงเครือเขาหลงไม่มีล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องพูดสืบต่อกันมาสิให้ผู้ใดรักผู้ใดหลงบ้านนอกเขามอแค่แม่นาดำขี้มีขี้หมอน้ำกันนี่เขาสิใส่เอาเฮ็ดหยังแต่มันมีคิดไปไกลๆพุ่นล่ะเขาไปหาใส่เอาคนรวยตัวให้คนรวยๆพูนแต่เป็นเฮาไปใส่เอาทางซาอุทางอันต่างประเทศพุ่นเด้ถ้ามันมีมันรวยกว่าบ้านนอกนี่อีกเห็นบ่ล่ะรวยกว่าคนไทยนี่อีกตั้งหลายตั้งเยอะนี่นี่คือให้ข้อคิดไปเปรียบไปเทียบเบิ่งนะแล้วแค่ที่ว่าใส่ไสยศาสตร์มนต์ดำให้ผู้นั้นเสกหนังเข้าท้องใส่ตะปูอันนั้นอันนี้กระดูกไก่ผูกยังกระดูกผีโหงเกียรติปลาส่งปลาซ่าความนั้นความนี้เขาบ่สร้างอาวุธดอกถ้ามันมีเข้าใจบ่ล่ะเออสงครามโลกเขาก็ใส่จรวดใส่ระเบิดใส่นิวเคลียร์ใส่ทหารใส่ปืนยิงกันสงครามประเทศใดก็ดีสงครามประเทศไทยก็ดีคือบ่เอาไสยศาสตร์ไปใส่เอาแม่นบ่ล่ะเออคิดดีๆเด้อโอ้ยกูสิขาบประธานาธิบดีผู้นี้ไปไปเอาหมอไสยศาสตร์มาเป่าใส่นี่แหมมันเป็นหยังจังพากันหลงงมงายกับแนวจังสี่หั่นนะนั่นแหละจังว่ามันบ่มีจริงมันเป็นอุปทานหมู่เออแม้กระทั่งว่าเชิญเทวดามาส่งล่างมาส่งไอ้ให้ดูดวงโดยเทวดาส่งล่างโดยผีนั่นนี่ส่งล่างเออจะบอกให้ เทวดานี่ เขาเหม็นสาบมนุษย์ผู้บ่ผู้บ่มีศีลเข้าใจบ่ จิตใจของผู้มีศีลคือคนที่ บ่มีความคิด ในการเบียดเบียนทำร้ายผู้ใดผู้หนึ่งเสียหายชีวิตและทรัพย์สินนี่คือตัวศีลของมนุษย์ผู้นั้น นี่ แต่คนบ่มีศีลนั่นน่ะ เขาบ่มาใกล้ดอกมันเหม็น คุยมันเหม็นเป็นตากะอากะอวงคืออย่างนี้เลยว่าธรรมดานี่ ขนาดนั้นแหละ ถ้าจะพูดถึงแล้วมันน่าจะเป็น เทวดาทั้งหลายคืออากาศเทวดาจังซี่ จะอยู่ห่างไกลมนุษย์ หนึ่งพันหกร้อย กิโลเด้ มันธรรมดาเด้ หนึ่งพันหกร้อย กิโล จึงจะหมดกลิ่นพวกมนุษย์ไม่มีศีลธรรมเข้าใจป่ะนี่ หนึ่งพันหกร้อย กิโลนี่แหละ ประมาณนี้ละ แต่จื้อบ่ผิด มันลืมแล้วมันคุยกันโดนล่ะ <laughs> เออ ประมาณนั้นแหละ เออร้อย ประมาณละร้อยหกสิบโยชน์ก็สิบ่แม่น หนึ่งพันหกร้อย กิโลบ่นั่นแหละ คิดๆเบิ่งว่าดีๆเด้อทำท่าสั่นงอกๆแงกๆเจ้าพ่อนั่นเจ้าพ่อนี่ที่ไปหาอวดอ้าง เออบางคนมันอ้างฮอด ฮอดอิหยังว่า วิญญาณหลวงปู่หลวงตาองค์นั่นองค์นี่มาเข้าสิงเพื่อจะบอกนั่นบอกนี่เด้ คนมีกิเลสตัณหาเต็มหัวใจปานนั้นมันจังได๋สิมาได้เทวดาก็ดีจักบ่ล่ะ เออกล่าวอ้างว่านั่นกล่าวอ้างว่านั่นแหละจึงบอกว่าให้พวกเฮาทำความเข้าใจดีๆความเชื่อ มีอิทธิพลมากๆถ้าเฮาศึกษาพุทธศาสนาแล้ว เออเฮาสิ ความเชื่อนั้นจะถูกเปิดเผยออกด้วยความจริง แม้กระทั่ง ความเห็นตามความเป็นจริงนี่ก็สามารถเปิดเผยความจริงได้ได้แล้ว ถ้ามันแม่นเนาะมันแม่นความเพิ่นบ่เนาะที่เพิ่นว่านี่ เออถ้าว่ามันมีไสยศาสตร์มนต์ดำไปใส่หุ่นใส่ห้อยบิดใส่บางฟันบิดข้อผู้นั้นใส่หนังผู้นี้ได้เขาสร้างอาวุธจรวดนิวเคลียร์มาเฮ็ดหยัง เออมันแม่นได้เนาะนี่ก็ทิ่มได้เลยเออบ่ต้องไปกังวลกับว่าไผสิใส่ เออถ้าผู้ที่มีความเชื่ออยู่แล้วกังวลว่าเขาสิใส่มึงเด่นกังวลเลยมันมาจากไสมาจากความคิดที่เชื่อแล้วก็น้อมนำแต่ละมือแต่ละมือเลยคิดว่าเขาใส่เขาใส่เขาใส่ซุมื้อซุมื้อ เลยเป็นบ้าเป็นประสาทไป เพราะว่าคิดมาก นอนไม่หลับกังวลเร่าร้อนแล้วก็วิ่งหา บุคคลที่มาต่อสู้ช่วยตัวเอง มันบ่ธรรมดาเด้แนวนี้ นั่นแหละถ้าเฮาฝึกถ้าเฮาฟังธรรมพุทธเจ้าแล้ว นำความเห็นนี่มาแท้ อย่าลืมเด้แค่ว่าเออ ผู้ที่เข้าใจเข้าใจได้ดวงใจให้ธรรมแค่ ทำความเห็นให้ตรงตามความเป็นจริงกับชีวิตจริงของตน ทำความเห็นให้ตรงนี่เราเอิ้นว่าดวงตาเห็นธรรม มีสัมมาทิฏฐิเป็นต้นแต่ว่าว่าสัมมาทิฏฐิมันแปลไปหลายบัดนี้แปลสั่นเหียนเข้ามา เออ ทำความเห็นให้ตรงกับความเป็นจริง จากประสบการณ์จริงของตนเองพร้อม บ่แม่นว่าอันนั่นเด้ หมายถึงทำความเห็นให้ตรงกับคำสอนของพุทธเจ้าไหมเออเริ่มต้นแรกบ่ทันสิบอกว่าบ่ มรรคมีองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมันโตอาชีโววายาโมสติและสมาธินี่ ทำความเห็นให้มันตรงการดำเนินชีวิตเราใส่ความเห็นให้ตรงกับหนทางแปดอย่างนี่หรือข้อความทั้งแปดหรือแนวคิดทั้งแปดนี่ เนี่ยซ้ำนี่มันก็เปิดเผยความจริงได้แล้วเด้ คือจังเขาเว้าว่า ไปขอหวยหรือขอให้เทพเจ้าบางหันบางนี้ดลบันดาลความร่ำรวยลาภยศสรรเสริญให้ให้สอบได้เป็นนั่นให้เป็นนี่ให้ร่ำรวยจังซี่บัดนี้เฮาลองทำความเห็นให้ตรงเบิ่งดูจริงบ่ ไผก็ขอเป็นทั้งโลกนี่มันคือมีคนจนหรือคนรวย เออมันคือมีคนป่วยมันคือมีคนที่ เป็นเกษตรกรเป็นขอทาน เออมันคือมีเศรษฐีมันคือมีหยังเทียบเบิ่งที่บาดนี่ถ้ามันขอได้มันก็ต้องเสมอกันทั้งเบิดพระเพราะว่าไผก็ขอเป็นนี่จึงบอกว่าทำความเห็นให้ตรงข้อเดียวนึงก็กินขาดได้แล้วนะ นั่นแหละทำความเห็นตรงว่าถ้าว่าไสยศาสตร์มนต์ดำมันมีมันสามารถฆ่าคนได้แบบนั้นแบบนี้เอ้าเขาคือบ่เอาไปฆ่าอันพวกประธานาธิบดีพวกนักการเมืองต่างๆที่เขาซิ่งกันอยู่นั่นเขาคือบ่ฆ่า เออ บัดนี้หลายคนก็จะว่าเขามีแนวกัน มันบ่มีแนว อันนั้นแหละเพราะความเชื่อว่าว่ามันมีก็ต้องมีแนวกันนั่นตั้งแต่บ่แม่นบ่มีจักอย่างทั้งบ่มีแนวกันทั้งบ่มีแนวฆ่าทั้งบ่มี รู้จักบ่ล่ะ บุคคลที่ยังหลับไหลอยู่เรียกคำว่าไสยศาสตร์เออความไม่รู้ของบุคคลที่ยังหลับไหลอยู่ เออจังซั่นล่ะ เชื่อว่ามีเชื่อว่ากันเห็นบ่ตั้งแต่เชื่อว่ามันมีแล้วมันก็เชื่อว่ามันมีแนวกันอีกมันก็เลยบ่เปิดเผยความจริงของเจ้าของได้ ถ้าเฮาเอาตัวเองรับรองแล้วเขาเฮ็ดใส่บ่แห้งแล้วล่ะ เขาสั่งมันบ่ล่ะ แต่ว่าก็บ่เห็นว่ามันเป็นหยังนะ กินข้าวแซ่บ นอนหลับด่าคนใดดีบ่น่ะ ธรรมดาอยู่บ่จังซั่นตัว แล้วก็บ่แม่นภาษากระจอกส่ำนี้มันมีเกินกว่านั้นอีก มีมากกว่านั้นอีกที่เขาว่าจังซั่นเฮ็ดจังซี่นั่นน่ะ เออ เยอะ แล้วจังว่าทุกคนถ้า น้อมจิต คิดพิจารณาตามคำสอนมาฟังธรรมนี่แหละพิจารณาตามคำที่เพิ่นแนะนำให้แบบนั้นแบบนี้โอ้มันแม่นของเพิ่นเด้โอ้พวกเจ้าว่างความเชื่อทั้งหลายต่างๆตัว เออแม้กระทั่ง ของ อีหยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เข้าใจว่ามันดลบันดาลนั้นที่เจ้าของถืออยู่นั่นหรือแขวโมตันที่มันอยู่ในแอวหรือกระตุกกระติดอิหยังก็แล้วแต่เถอะเออ หรือที่มีความเห็นว่าไปเฮ็ดรูปเหรียญนั่นนี่มาป้องกัน บ่ให้ยิงเข่าบ่ให้ยิงแตกบ่ให้ ป่วยบ่ให้โรคมันก็ป่วย มันก็แตกมันก็ตาย จังซั่นแล้วแม้กระทั่งความเชื่อมื้อนี้มันก็ยังเป็นความเชื่อที่ผิดเด็ดมาล่ะผิดจากความเป็นจริงได้คำว่าผิดนี่ เออจังซั่นแล้วถ้าว่ามีอยู่แล้วก็คือบ่บ่ขอเอาบ่ดลบันดาลนี่มันได้ แม่นบ่ล่ะ ทุกอย่างมันเกิดจากเหตุเหตุนี่เอาตามความจริงโลดอิหยังก็ดี คนสิรวยก็ขยัน เออซอกแซกหามั่นใจตนเองขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนอย่าคดความพาลแล้วจะเป็นพาลเสียเอง แน่มันมันก็รวยทันตัวแต่แนวนี่ เออบ่หาตั้งแต่ว่ารวยมาแต่กำเนิดดอกมันรวยมาแต่กำเนิดนั่น ถ้าสิเว้าแล้วถ้าขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนจะคบพาลจะเป็นพาลเสียเองไปนี่รวยกว่าเก่าอีกรู้จักบ่ล่ะ กว่าเก่าอีกหาโดยลำแข้งตนเองเพิ่มเติมไปอีกเออจังซั่นแหละ จังว่าแต่ละคนจะไปหาเสื้ออันเนี่ยว่าอันนั้นอันนี้จะดลบันดาลให้รวย เออแม้กระทั่งจะพวกกล่าวอ้างว่าเทพองค์นั้นเทพองค์นี้มาเข้าสิงแบบนั้นนี่นี่ก็เป็นความเชื่อที่ผิดไม่เป็นตามความจริง เออ โอ้ย พันหกร้อยกิโลพุ่นเด้อ อันอันเทวดาห่างจากคน เออถ้าคนมีศีลบ่ห่างมา เออคนที่มีจิตใจไม่เบียดเบียนทำร้ายบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งทั้งคนและสัตว์เลยนี่นี่เอิ้นว่าจิตใจมีศีลมีศีลมีธรรม เขาสิอยู่กับผู้จังสัน แล้วเขาสิกันกินของพวกนั่นออกเข้าใจบ่ล่ะ นั่นแหละจังว่า มันเป็นตายอยู่ถ้าคนเร็วๆเฮาอยากไปหาอยู่บ่ฮึ พวกเฮานี่แหม เออผู้นี้อันพาตะไปหาแล้วส่วนตะเว้าพื้นคนส่วนตะไปลักของบางหันบ่เฮาไปเอานี่นี่บ่เฮามีแต่ความเดือดร้อนเฮาอยากไปอยู่บ่ ไผสิอยากไป จังซั่นแล้ว จังว่าให้ทุกคนพิจารณาเบิ่งดีๆพวกฟังเหมือนกันนั่นแหละ เออ จังว่า คำตอบทุกอย่างอยู่ในพุทธศาสนธรรมของพุทธศาสนา เป็นหนทางของบุคคลผู้รู้ตื่นเบิกบาน เออถ้าเฮามาฝึกหัดปฏิบัติตนเองแล้วแค่ทำความเห็นให้ตรง ความกลัวทั้งหลายจักหายไป แต่ก่อนเฮามีความเชื่อแต่วันนี้เฮาเห็นความจริงแล้วความกลัวจึงหายไป นั่นแหละจึงบอกว่าทุกคนน่ะใส่ชีวิตน่ะใส่ชีวิตตามความเป็นจริงซะ อย่าใส่ตามความเชื่อเถอะ ทำความเห็นกับความว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปวาจากัมมโตนี่อาชีโววาจโมสติสมาธิแจ้งซ้ำนี่เรียกว่าผู้ได้ดวงตาเห็นธรรม เนี่ย แล้วก็ค่อยเดินเข้าสู่ว่าโสดาปัตติมรรค ว่านี่ โอ้กูถือเอาเฉพาะคำสอนพระพุทธเจ้าเว้ยบ่ได้ถือเพราะว่าคนสิมาป้องกันตายป้องกันป่วยให้เด้ถือเพราะว่าคำสอนนี่เป็นของจริงจึงเรียกว่าพระพุทธเจ้า ธรรมะนี่การดำเนินชีวิตตามความเป็นจริงฝึกหัดเดินจิตแบบนี้เดินแบบนี้เรียกว่าธรรมะเรียกว่าพุทธธรรมแล้วก็ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนั่นแหละสงฆ์ เจ้าของนั่นแหละจักบ่ล่ะเอออันนี้สมมุติสงฆ์ผู้ เพื่อพืชปฏิบัติเป็นตัวอย่างซื่อ สมมุติสงฆ์มันก็มีสมมุติดีและสมมุติเลวว่าภายนอกมันบอกกันบ่ได้ภายในยัง มันก็บอกกันบ่ได้ภายนอกมันเห็นเห็นอยู่แต่ว่าภายในมัน มันก็เอามาให้กันเบิ่งบ่ได้ นั่นแหละจังว่า คำเว้า ของปุถุชนทั้งหลาย ย่อมเว้าออกจากใจ จากบ่ ตัวจริงสมบัติที่มันฝังแน่นอยู่ในใจของเขาให้ดูการกระทำและคำพูด เออแต่ว่าอริยะ ดูการดูคำพูดไม่ได้ดูกิริยาภายนอกไม่ได้แต่มีเครื่องดูอยู่อย่างหนึ่ง สาธารณประโยชน์สาธารณกุศล ดูการกระทำอันเป็นรูปวัตถุเป็นเครื่องประกอบ พระบางองค์เพิ่นด่าเก่ง ซึ่งเป็นอุปนิสัยเพิ่นอย่างหนึ่ง ด่าวาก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 วิกสร้างถนนหนทางสร้างโรงพยาบาล เออสร้างนั่นสร้างนี่ซอยเหลือคนทุกข์คนยากสารพัดเออด่า แต่ด่านั่นเป็นแค่กิริยาภายนอก ทางกายทำท่าจุกจุกจักจัก เออทางวาจากับปากนั่นแหละ แต่ว่าเบิ่งผลประโยชน์เบิ่งผลงานนี่เครื่องวัดอริยะเด้อเครื่องวัดพระอริยะเป็นแบบนี้ อืมอันที่ บัดนี้ พูดดี ไพเราะ แต่ว่าทางในนั่นน่ะร้ายกาจ เบิ่งโดดเบิ่งผลงานเอาโลดมันมีผลงานโชว์ให้เห็นบอกนั่นแหละทุกอย่างเฮาบ่ต้อง สัมผัสถูกต้องรูปคำใด จึงจะเป็นตาที่น่าเชื่อถือจักว่าล่ะ แต่ว่าคนส่วนมากบัดนี้ เอาความเชื่อมาดำเนินชีวิตมากยิ่งกว่าความจริงเพราะจากการได้ยินได้ฟังนี่แหละบทหรือว่าหลักแห่งการามสูตร จึงใส่ได้ผลตลอดกาล ยาวนานเลยใส่ได้ตลอดนะซึ่งเป็นธรรมะที่บ่ตาย เออถือเชื่อว่าอย่าเชื่อเพราะการได้ยินได้ฟังสืบต่อกันมาอย่าเชื่อเพราะว่าว่าบุคคลผู้นั้นสมควรเชื่ออย่าเชื่อเพราะว่าได้เคยกระทำตามตามกันมานี่เออให้พวกเฮาพิสูจน์เอาเองซะก่อนนี่ต่างหาก จังว่ามันเป็นธรรมะที่บ่ตายพร้อม เนาะพอละ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโค วินัสสตุ มาเต ภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุธาปจายโน จัต โรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ภะวะตุสัพพะมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธี ภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวา